เพิ่งค้นพบตัวตนที่จริง
เองมาเป้าเตียวหนูเนี่ยอันนี้แกซาวบาท
ตัวเอง
ทุกเสาร์ทุกเสาร์ นับดูครับจำนวนคนวันนี้เท่าไหร่ครับ
สิบหกโอ้หายไปไหนคนกี้นับ
นี้
ไอ้เรื่องหายไป
jig นะครับทีมวิ่งในสวนนะครับครับแห่เสื้อใหม่ด้วยกันนะครับ ลอง run ด้วยกันยาวๆสักหนึ่งเมตรนะครับวันนี้นับแล้วมีอยู่ทั้งหมดสิบหกอ่ะผมไม่ได้นับนะ สิบหกสิบ วันนี้หัวลากเรามีแล้วนะครับหัวลากเรา
น้องขอเอ็นใจขนาดนะเจ้า
หัวลากเราพร้อมหัวลากเราพร้อมเปลี่ยนโหมดเป็น <laughs> เปลี่ยนภาพได้ไหมอ่ะ
น่าเจอเจ็ดร้อยปีเนาะ
ไป
เดี๋ยวขึ้นโดด
ไปเอาไปเลยครับสตาร์ทกดนาฬิกาด้วยครับไป วิ่งนะครับ วิ่งอย่างเดียวนะครับ มาครับ ชิวๆครับโอ้โห แต่วันนี้จะอิด
วันนี้ผมแต่งหลุมใหม่
อันนี้ก่อนอ่ะ
ไปขึ้นสะพานอ่ะ
ก็ยังเอามาอยู่นะกระเป๋าเนี่ย
หนักยังไงนี่ ฉันเอามาด้วยอ่ะ เนาะ มาทำไมก่อน
โอ้ยยังหันไปสักคนเนี่ยเมื่อตึกตื่นเนี่ย ไหวไหมครับ
ไหว
สบายมากสำหรับพี่มา
เดินทางไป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 นู่นใช่ไหมครับนู่น
ใช่ นู่นเลยครับที่เราต้องไปกัน บนยอดดอย บนยอดดอย สุดๆมากสุดๆมาก ไม่มีใครเดินใช่ไหมครับอ้อม
ไม่มี มาคนแรก
งั้นคนที่จะเลี้ยงกาแฟคือคนที่วิ่งขึ้นดอยคนสุดท้ายคือเฮียตี
เฮียใช่ไหมที่ต้องเลี้ยงกาแฟ เฮียต้องเลี้ยงกาแฟใช่ป่ะ
ก็เฮียมาคนสุดท้าย
ใช่ ค่อยๆนะวิ่งจนถึงวัดนะ เดี๋ยวกล้องจะตามหลังไป โอ้โห สาวๆนี่ไม่ธรรมดา วิ่งขึ้นจนถึง ยอดดอยพระธาตุศรีเมืองปงสุดยอด
มันซี่น้อย
มาเรียงกันอยู่นี่นะเนาะแล้วยืนกระจัดกระจายกันนะเนาะ
เออเจ้ามัน
สวย
สวยอยู่นะ ถ่ายขึ้นไป
เองเอาหน้าจิกกันเอออย่างนั้นนะเดินเดินเดิน
สักเดียวเออถ้ามัน
ไม่มี
<laughs>